สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้มุนมาพร้อมกับ Kinkku นะคะ เป็นแฮมก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เป็นแฮมที่คนฟินเขาจะกินในวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำ Savukinkku นะคะ ก็คือ อบควันนะคะ แฮมรมควันสิเนาะแฮมรมควันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะซ้อมมือไว้นะคะ ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวรอให้เตาร้อนนะคะ มันจะเอาแฮมมาใส่ตรงนี้ค่ะทุกคน ไม้ที่ใส่เข้าไปเป็นไม้ที่ทำมาจากกิ่งแอปเปิลนะคะทุกคน คุณสมบัติของเขาก็คือมันจะให้ควันอ่อนๆนะคะ จะทำให้แฮมของเราไม่แข็งกระด้างนะคะ แฮมมันจะนุ่มนะคะ